สวัสดีครับผมอินทราครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมธงชัยตั้งเจริญกุลครับ ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องในวันนี้ จะนำท่านผู้ชมไปที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยพอพูดอย่างนี้แหละท่านบอกสงสัยจะผีตาโขนแน่เลย
ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้น
อืม
คงเป็นผีตาโขนมาแน่หรือว่าฮาโลวีนไทย
<laughs> ไม่ใช่
ฮาโลวีนไทย
เอ่อวันนี้ไปอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยจะพาท่านไป สัมผัสกับ พระธาตุศรีสองรักนะครับ พอเอ่ยมาอย่างนี้หลายคนบอกอ๋อเคยได้เห็นเคยได้ยินพอได้ทราบมาอยู่บ้างแต่อาจจะไม่รู้ลึกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ครับ
อันที่จริงพระธาตุศรีสองรักนี่ก็เป็นเรื่องของพระธาตุแห่งสัจจะและไมตรีของพระมหากษัตริย์สองพระองค์คือราชอาณาจักรสยามราชอาณาจักรไทยสมัยเก่า
ครับ
ก็ราชอาณาจักรล้านนาเอ้ยล้านช้างขอประทานโทษนะคือไทยกับลาวในสมัยนั้น ฝ่ายไทยนั้นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาตอนนั้นก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
ครับ
ของลาวหรือว่ากรุงศรีสัตนาคณหุตหรือว่าเวียงจันทร์ตอนนั้นพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนั้นทางคนลาวนี่จะเคารพอย่างสูง
ครับ
ยกย่องเป็นพระมหาราชองค์หนึ่งของลาวเลยทีเดียวคราวนี้ความเป็นไปเป็นมาอย่างไร จึงเกิดพระธาตุศรีสองรักเนี่ยนี่ก็น่าสนใจก็ลองติดตามดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันสักก่อนว่าคำว่าสีสองรักหมายความว่าความรักทั้งสอง
ครับ
นะครับสองพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ สีมาจากสองสีคือสีอยุธยากับสีสัตนาคณหุต
อ่า
อ่านี่ก็ปูพื้นให้ท่านอย่างนี้ก่อน
ครับ
นำท่านไปรู้จักกับพระธาตุศรีสองรักเชิญหลวงอิฐเริ่มเรื่องได้เลยครับ
ครับ ก็คงจะ ย้อนอดีตไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย นะครับ กรุงศรีอยุธยาก็มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามอย่างที่ลุงธงว่าไว้ก็คือสมเด็จ พระมหาจักรพรรดิส่วนทางด้านศรีกรุงศรีสัตนาคณหุตนะครับหรือว่าเวียงจันทร์ในยุคนั้นปีนั้นพศนั้นก็พระมหากษัตริย์คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ในยุคนั้นเป็นยุคพม่าเรืองอำนาจ
ครับ ใช่
ครับพม่าก็อย่างที่ทราบกันว่างไม่ได้ว่างเว้นเมื่อไหร่ก็ยกทัพมารบกวนไม่ว่าจะเผลอๆก็มาไทยบางทีก็ไปลาว
ครับ
มาสยามไปล้านนาเอ้ล้านช้าง
ร้าน ร้านช้าง
ครับล้านนานั้นเชียงใหม่
ร้านช้าง
<laughs> ทางด้าน ภาคเหนือเราล้านช้างนี่ทางนั้นจริงๆก็เป็นวงวานว่านเครือกัน
ฮะ ครับ
นะครับ สองพระมหากษัตริย์ที่มีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของไทยแล้วก็พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชของทางด้านลาวนั้นก็เลย ตกลง ว่าจะเป็นสัมพันธมิตรกัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะป้องกันการลุกรานจากพม่าที่ตอนนั้นเป็นมหาอำนาจก็ว่าได้นะครับมีความเห็นตรงกันว่าเป็นพันธมิตรแล้วก็เลยทำสัตยาธิษฐานระหว่างสองชนชาตินี้ ว่าจะ รักกันพร้อมกับที่จะต่อสู้ต้านพม่านะครับมีการตั้งสัตตาสัตยาธิษฐานว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกันนะครับและก็เพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกในการนี้ก็เลยมีการสร้างเจดีย์ขึ้นมากึ่งกลางระหว่างไทยกับลาวคือระหว่างแม่น้ำน่านกับ แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงแบ่งแบ่งโดยประมาณก็
แบ่งกันโดยประมาณ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งให้กึ่งกลางพอดีเป็นรอยต่อระหว่างไทยกับลาวฮะที่ลำน้ำหมัน
อ่า ครับ ฮะ
ตรงนั้นแล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกให้เห็นชัดเจน ก็เลยสร้าง เจดีย์ขึ้นมาที่ว่าเจดีย์สีสองรักอย่างที่ลุงธงว่าไว้เป็น เจดีย์ของ ในการ สัจจะและก็ในเรื่องของความรักนะที่มีต่อกันนะครับชื่อว่าพระธาตุศรีสองรักซึ่งตลอดรัชสมัยของทั้งสองพระองค์นี้
ครับ
เมืองไทยและลาวรักใคร่แน่นแฟ้นกันมากเลยมีความสนิทสนมมีไมตรีต่อกันอย่างดีรักษาสัจจะมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
คราวนี้พูดถึงการก่อสร้างพระธาตุศรีสองรักนี่จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์บอกว่าเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยสาม สองหนึ่งศูนย์สามนะครับ
ครับ
ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีสองหนึ่งศูนย์หก ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะฮะก็ถ้าถ้าจะดูไปแล้วก็เป็นพระธาตุคล้ายๆกันกับพระธาตุพระธาตุพนม
พนมคล้ายกันมาก
รูปทรงแบบนั้นแหละนะรูปทรงแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นพระธาตุที่มีสีขาวนะครับก่ออิฐถือปูนมีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
รูปทรงเดียวกันครับ
กว้าง ด้านละแปดเมตรแต่วัดความสูงก็สามเมตร สามจุดสอง เมตรเนี่ยนะฮะแล้วก็มีมีครอบแก้วอยู่ข้างบนเป็นคล้ายๆโดมแล้วก็มีกระดิ่งลูกเล็กๆแขวนอยู่นะครับคราวนี้มีเมื่อมีพระธาตุแล้วด้านหน้าพระธาตุนี่ก็จะมีมณฑป
ครับ ครับ
นะมณฑปที่ว่านี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนาคปกนะครับ พระพุทธรูปนาคปกที่ว่านี้เข้าใจว่าสร้างพร้อมกันมากับพระธาตุศรีสองรักตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยสาม ตามที่ว่านี้นะฮะเสร็จแล้วก็บอกว่า
ครับ
พระธาตุพระ พระพระนาคปกที่ว่านี้นะฮะ
ฮะ
ตัวตัวตัวนาคตัวนาคปกจะทำด้วยศิลาแต่องค์พระนี่จะเป็นเข้าใจว่าจะเป็นทองสำริดขนาดหน้าตักกว้างประมาณสักยี่สิบเอ็ดนิ้วท่านผู้ชมนะครับสูงสามสิบนิ้ว
ตัวนาคปรก ครับ
แล้วก็ที่บริเวณลานตรงพระธาตุศรีสองรักก็จะมี จารึกเป็นรูปใบโพธิ์นะฮะจารึกอยู่นะโดยย่อนะครับว่าพูดถึงความเป็นมาพูดถึงพระมหากษัตริย์สองพระองค์ที่มีสัจจะไมตรีมีความรักต่อการสร้างพระธาตุนี้ขึ้นมาเป็นที่ระลึกเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันเป็นมิตรสหายเป็นอะไรแบบลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็พูดพูดถึง จารึกที่ว่านี้ แต่จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์บอกว่ามันมีจารึก อันดั้งเดิมอยู่ตรงอิฐ
ครับ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงพระธาตุศรีสองรักละ ในยุคสมัยหนึ่งไม่น่าเชื่อว่าอำเภอด่านซ้ายเมืองด่านซ้ายของของเราเนี่ย ก็เคยถูกฝรั่งเศสยึดครอง
ครับ
เอาไปเป็นส่วนหนึ่งของลาวสมัยนู้น
อ่า
นะฮะไอ้ตรงรอสอ ร้อยสิบสองที่อะไรที่ ระหว่างไอ้ดินแดนทั้งเกาะกงทั้งจังหวัดตราด ก็เลยมาถึงส่วนหนึ่งของด่านซ้ายด้วย ตอนนั้น ฝรั่งเศสซึ่งครองยึดครองลาวอยู่เนี่ยนะก็เอาด่านซ้ายไปเป็นส่วนหนึ่งของลาว แล้วก็เลยมาที่พระธาตุศรีสองรักเนี่ยเอาจารึกตัวจริงไปสุดท้ายเขาก็ไปเจอ จารึกตัวจริงอยู่ที่หอพระแก้วหอพระแก้วก็คืออยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ปัจจุบัน
ครับ
นะหรือลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าข้อความอะไรต่างๆก็ถอดออกมาแล้วก็มาจารึกไว้ตรงแผ่น จารึกที่ที่ลานพระธาตุศรีสองรักในปัจจุบันเป็นถ้าถ้าท่านไปก็ท่านก็จะเห็นนะถ้าอ่านเป็นภาษาไทยอ่านได้ชัดเจนอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเป็นมาลักษณะอย่างนี้
ครับ ครับเรียกว่าของจริงของศิลาจารึกนั้นอยู่ที่หอพระแก้วเวียงจันทร์นะครับ
ครับ หอพระแก้ว ที่นครหลวงเวียงจันทร์
ที่นครหลวงเวียงจันทร์ส่วนของที่เลียนแบบทำจำลองขึ้นมาก็ไปดูได้ที่พระธาตุศรีสองรัก
อ่า ครับ ครับครับ
นะครับโดยเฉพาะ รอบๆของพระธาตุศรีสองรักนี่จะร่มรื่นมากนะครับนี่ผ่านไปผ่านมาเป็นทางที่เส้นทางที่ต้องผ่านตลอดเลยนะฮะสำหรับตัวผมเอง
อืม ครับ
ผ่านตลอดเลยผ่านมาก็อดยกมือไหว้ไม่ได้ใหม่ๆก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไหว้กันก็นึกว่าคำว่าพระธาตุนี่ส่วนใหญ่มักจะนึกว่าเป็น อัฐิหรือว่าของพระพุทธเจ้า
ใช่สาสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุอะไรทำนองนี้ถ้าไม่ของพระพุทธเจ้าก็ของเกจิอาจารย์
อืมอืมอืมอ่า พระของอรหันต์อะไรเงี้ยนะเออ
อรหันต์ทั้งหลายแต่จริงๆไม่ใช่ก็อย่างที่ว่าไว้เป็นของสองเอ่อ สองประเทศ
อืม
สองพระมหากษัตริย์ที่ทำไว้โดยเฉพาะร่มรื่นมากกับลีลาวดีลั่นทมหรือจำปา
อืม
จำปานี่เป็นภาษาของทาง
ทางทางฝั่งลาว
ฝั่งลาวฝั่งลาวเขาเรียกจำปา
จำปาคือลีลาวดีเหรอ
ลีลาวดีฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จำปาเป็นดอกไม้ประจำชาติ
ครับ
ของฝั่งลาวเขานะครับ
ครับ ครับ
เป็นลั่นทมขนาดใหญ่มากนี่ ถ้ากรณีคนที่ค้าขายเรื่องลั่นทมไปเห็นน้ำลายไหลเลยนะยศแม่แม่แม่เลยต้นโอ้โห
ใหญ่มากใหญ่มากใช่
ใหญ่มากใหญ่โตมาก
เก่าแก่เลย
ครับบรรยากาศสงบเรียบร่มเย็นและทุกวันแน่นอนครับประชาชนไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์วันธรรมดาจะมีคนแห่แหนไปกราบไหว้บูชากันเยอะมากมายเลยมีการบนบานศาลกล่าวด้วยนะครับบนบานศาลกล่าวแต่มีข้อห้าม ข้อห้ามนี้หลายท่านไปอาจจะ หน้าหงายกลับขึ้นมานะห้ามเด็ดขาดคือใส่ชุดแดง
อืม
เสื้อผ้าสีแดงก็ไม่ได้นะครับไปกราบไหว้นี่มีข้อแม้นะครับห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดงเข้าไปในบริเวณพระธาตุข้อห้ามนี้ห้ามกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
เขาเขามีเหตุผลไหม
มีเหตุผลว่า สีแดงหมายถึงสีเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นพระธาตุนี้เป็นพระธาตุที่มีให้สัจจะกันว่าระหว่างไทยกับลาวว่าจะไม่รบราฆ่าฟันให้เลือดตกยางออกเพราะฉะนั้นสีของ
เออ
ความหมายของเลือดไม่ควรที่จะไปขึ้นไปอยู่บนนั้น
ครับ
ให้เห็น
ครับ
และรวมไปถึงดอกไม้ด้วย
ดอกไม้สีแดงเนี่ยนะ
ดอกไม้สีแดงก็ห้ามเข้าไปในบริเวณนั้นโดยเด็ดขาด
อืม
และอะไรไม่ว่านะครับหลายท่านพอบอกพระธาตุไปแล้วพอดีเลยผ่านขับรถผ่านมาเอ้า
อืม
ก่อนไปก็แวะตลาดด่านซ้ายซื้อเครื่องอัฐบริขาร
อ่า ครับ
ถังสังฆทานสักอันนึงจะไปถวายพระ
เขาเขาเขาเขียนว่าวัด วัดพระธาตุศรีสองรัก
ครับ
อ่า
อืม
เขียนว่าอย่างนั้น
เห็นว่าอย่างนั้นก็ไปสักหน่อยนึงว่างั้นพอปรากฏว่าไปไม่มีพระสักรูปสักองค์
อืม
ไม่มีนะฮะ
เออ
ทำความเข้าใจกันก่อนเพราะเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัตยาธิฐานเป็น ความรักความผูกพันกัน เพราะฉะนั้นไม่มีพระกรณีที่จะไปสะเดาะเคราะห์นะครับไปดูดวงไปถวายสังฆทานหรือก็ไปขอหวยจากพระสงฆ์องค์เจ้า
อืม
ไม่ได้ไม่มีที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีนะครับต้องไปที่วัดอื่น
อืม ที่นี่ไม่มี ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงพระธาตุศรีสองรักท่านผู้ชมก็ชื่อถ้าท่านไปอาจจะเห็นชื่อว่าวัดพระธาตุศรีสองรักที่จริงชื่อนะวัดแต่จริงๆไม่ใช่วัด เป็นคล้ายๆเป็นโบราณสถาน
โบราณสถาน
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองว่ากันอย่างนั้นนะครับก็ก็เลยไม่มีพระสงฆ์ไม่มีพระอยู่นะฮะ ก็นี่แหละท่านอ้าวถ้าไม่มีพระแล้วทำยังไง ก็มีผู้ดูแลบำรุงรักษาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องพิธีกรรมอะไรต่างๆทั้งหลายไอ้ที่ไปไป ไอ้สะเดาะเคราะห์อะไรไม่มี
ไม่มีฮะไม่มี
อย่างที่ว่านี้นะฮะก็มีแต่กิจกรรม คืนนี้ตรงนี้ก็อยากจะมีคำอยู่สองคำคือเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียม
ครับ
นะฮะเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียมนี่ก็คือคล้ายๆเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของของชาวอำเภอของเมืองด่านซ้ายเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นพิธีกรรมอะไรต่างๆทั้งหลายที่จะทำที่พระธาตุศรีสองรักนี่ก็จะทำโดยเจ้าพ่อกวนหรือเจ้าแม่นางเทียมพร้อมด้วย เอ่อเขาเรียกว่าแสนแสนนี่ก็เป็นคนเป็นคณะกรรมการอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องผลัดกันขึ้นไปดูแลเพราะฉะนั้นถ้าเราไปที่พระธาตุศรีสองรักก็จะมีคนคล้ายๆนุ่งนุ่งขาวห่มขาวจะคอยแนะนำเราว่าจะกราบจะไหว้จะอะไรยังไงยังไงลักษณะอย่างนี้
อ่า ครับ
แล้วก็ทั้งหมดก็จะมีผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูแลอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
คราวนี้ก็มี ประวัติความเป็นมาของเจ้าพ่อกวนก็จะแม่นางเทียมที่จะเล่าให้ฟังซึ่งที่ผมบอกว่าว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะ ในในประวัตินี่เขาก็บอกว่า เจ้าพ่อกวนก็จะแม่นางเทียมเนี่ยแต่เดิมจริงๆก็คือ คือคู่รักกันหนุ่มสาวคู่รักกันรักกันมาก
ครับ
แต่ก็ถูกผู้ใหญ่กีดกันในระหว่างที่การก่อสร้างพระธาตุศรีสองรักในสมัยนั้นช่างก่อสร้างเขาก็ขุดอุโมงค์ไว้เพื่อที่จะเก็บพวกสิ่งของบริจาคอะไรต่างๆทั้งหลายพวกทองเอ่อที่จะมาอิฐหินปูนทรายอะไรต่างๆทั้งหลายคราวนี้คนสองคนเจ้าพ่อกวนก็เจ้าแม่นางเทียมเนี่ยก็เลย
ครับ
เข้าหลบเข้าไปในอุโมงค์ที่ที่เขาเก็บนี้แล้วก็โดยช่างเขาก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ปิดอุโมงค์ก็กลายเป็นว่าเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียมก็เลยหนุ่มสาวที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เสียชีวิตอยู่ในอยู่ในอุโมงค์ตรงที่ก่อสร้างพระธาตุศรีสองรักก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียมที่เขาเรียกกันมาในตอนหลังนี้ เอ่อต่อมาก็มีคนเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆลักษณะร่างทรง
ครับ
ในอย่างเงี้ยเป็นเจ้าพ่อกวนเป็นเจ้าแม่นางเทียมเนี่ยนะฮะก็สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียมก็เลยเรียกว่าเป็นเป็นบุคบุคคลในในเมืองด่านซ้ายที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ครับ
แล้วก็จะมากระทำพิธีอะไรต่างๆรวมทั้งมีคณะแสนเขาเรียกว่าแสนอีกประมาณสิบแปดคนที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องต่างๆ
ครับ คณะกรรมการเนี่ยนะฮะ
ครับแต่ถ้าเป็นอย่างเราก็เรียกว่าคณะกรรมการ
ถือเป็นคณะกรรมการ คณะกรรมการครับ
ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ความเป็นมาเป็นไปของเจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียมซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องการทำพิธีอะไรต่างๆทั้งหลายที่พระธาตุศรีสองลักษณ์ครับ
ครับ ครับ แต่ไม่มีนะฮะไม่มีในเรื่องของว่านางเทียมหรือว่าอะไรจะมาพูดถึงเรื่องหวยเรื่องเบอร์ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีแต่เรื่องของ
<laughs> วัฒนธรรมเออดีๆครับ
พิธีกรรม พิธีกรรมวัฒนธรรมต่างๆนะครับแต่ทางอีสานยังเรียกนะครับลุง
ครับ
ลุงธง นางเทียมเนี่ยเขายังเรียกนางเทียมก็คือคนทรงอย่างที่ลุงธงว่าเขาบอกนางลงเทียมลงเทียมหรือว่านางเทียม
ครับ อืม
ลงเทียมก็คือลงทรงอะไรอย่างนี้กันนะครับ
อืม
และก็แน่นอนที่สุดครับงานใหญ่ประเพณีนี้เชื่อว่าหลายๆคนเคยสัมผัสไปแล้วมีประชาสัมพันธ์ออกไปทางด้านสื่อมวลชนมากมายก็เรื่องของการสมโภชนะครับทุกวันเพ็ญเดือนหกหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีก็จะมีพิธีสมโภชและก็นมัสการพระธาตุศรีสองรัก เจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมพร้อมด้วยบรรดาแสนทั้งหลายก็จะชักชวนกันรวมตัวกันมาครับทำความสะอาดใช่ไหมทำในสิ่งดีๆทั้งนั้นไม่มีเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะฮะก็จะทำความสะอาดองค์พระธาตุศรีสองรักให้สะอาดเรียบร้อยเสร็จสับก็ทำพิธีสงธาตุสงธาตุก็คือล้างธาตุ
อืม
นะฮะล้างธาตุทำขวัญสงน้ำครับสงน้ำตรง
สงน้ำอะไรเงี้ยนะอืม
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตีนธาตุ
อืม
ตรงตรง
ตรงฐานตรงฐานอืมตรงฐาน
ชายตรงฐานตรงฐานธาตุนะแล้วก็มีทำขวัญนาคพิธีเวียนเทียน พิธีบวชนาคแล้วก็ขาดไม่ได้อีสาน อีสานเนี่ยคือจุดบ้องไฟ
อืม
ก็จะจุดบ้องไฟถวายกันแล้วก็สุดท้ายเป็นพิธีคารวะพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล บรรดาลูกหลานที่ไปเรียนอยู่ไม่ว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ในกทมหรือบางครั้งบางทีอยู่ต่างประเทศก็จะบินกลับมา
ต่างประเทศใช่ใช่
บินกลับมานะกลับมาทำพิธีร่วมพิธีแห่ต้นพึ่ง
อืม
ต้นพึ่งหรือว่าต้นเพิง
อืม
อีสานเรียกเพิงเขามีทายกันบอกสัตว์อะไรตัวใหญ่ที่สุด
ครับ
ที่สุดในโลก คนบอกปลาวาฬอะไรแต่คนอีสานบอกเพิง
เพิ่ง
พึ่ง
เพิ่ง
เพิ ง
อ๋อเพิ่งพึ่ง
ต้นเพิงต้นพึ่งทำจากเทียนประดับประดาสวยงามแห่แหนไปสักการะพระธาตุศรีสองรักและก็มี
ฮะ
สำหรับผู้ที่บนบานศาลกล่าวมาตลอดทั้งปีในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องของ อะไรก็ตามทีก็จะมีการแก้บนกันถือโอกาสแก้บนในวันนั้นเลย
ครับ
นะครับ
ก็แปลว่าวันเพ็ญเดือนหกขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนี่ลูกหลานชาวด่านซ้ายทั้งหลายที่ไปอยู่ณท้องที่อื่นเขาก็จะกลับกันมาแม้กระทั่งไปอยู่ต่างประเทศนะถึงเวลาเขารู้กันว่า
ครับ
วันไหนวันเพ็ญเดือนหกก็จะกลับมามากราบมาไหว้พระธาตุศรีสองรักกันแล้วก็ขบวนแห่ต้นผึ้งนี่น่าสนใจมาก
ต้นเพิงเนี่ยนะฮะ
เออฮะผมผมไปดูผมไปดูเนี่ยเขาใช้เขาใช้เขาใช้ไม้หรือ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 กาบกล้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็กสานมาเป็นโครงเนี่ยแล้วก็ประดับประดาเป็นเอาผึ้ง
พึ่งทำเป็นดอก
เทียนเทียนเป็นเทียนเป็นดอกประดับประดาสวยแล้วแห่กันไปเราก็ไปได้ได้ได้ไปเห็นไปศึกษาที่นั่นอ๋อมันเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้เอง
ฮะหล่อเป็นดอกครับ ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นความเคารพเป็นความศรัทธาที่ที่ลูกหลานคนด่านซ้ายหรือแม้กระทั่งคนที่อื่นที่ไปบางทีก็ไปบนบานศาลกล่าวแล้วก็ได้ได้ดังหวังก็จะมาแก้บนในลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะครับพูดถึงเรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังในบังเอิญว่าได้เคยไปอยู่ที่ด่านซ้ายมาปีหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่ที่นั่น เห็นคนด่านซ้ายนี่อยากจะกราบเรียนว่าเป็นคนดีมาก อัธยาศัยใจคอการพูดการจาความแสดงความเป็นมิตรไมตรีเหมือนกับอย่างองค์พระธาตุ
ครับ
สัจจะและไมตรีมีแต่ไมตรีคนเป็นคนดีคนด่านซ้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าไอ้การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ของการบูชาพระธาตุศรีสองรักเนี่ยนะฮะก็ยังคงสืบสืบต่อกันไปได้อย่างยาวนานเลยทีเดียว ความน่ารักของคนด่านซ้ายนี่โดยเฉพาะภาษาพูดภาษาถิ่นนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย
ครับ
อีตรงนั้นก็จะมีด่านซ้าย นาแห้วภูเรือเมืองเลย
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ
มาถึงเพชรบูรณ์ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
เลยไปถึงลมเก่าลมสักเพชรบูรณ์เข้ามาถึงพิษณุโลกด้วยลุงอิท
ลมเก่าด้วยครับ ครับ
ทางแถบอำเภอด่านอำเภอนครไทยนครไทยนี่ติดก็อำเภอด่านซ้ายนะห่างกันแค่สี่สิบสี่โลแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีก็เลยมาถึงอำเภอนครไทยของพิษณุโลกด้วยเพราะฉะนั้นสำเนียงการพูดเราฟังแล้วเขาบอกคล้ายๆสำเนียงหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เออหลวงพระบางลักษณะอย่างนั้นฟังแล้วก็ม่วนหู
ครับ ครับ
นะฮะ
เสียง
ก็แปลว่าเป็นคนดีเลยทีเดียวนะครับก็ก็เลยว่า เอ่อความเป็นคนดีความเป็นคนรักษาขนบประเพณีประเพณีด่านซ้ายนี่ มีงานทั้งปีนะเขาเรียกฮีตสิบสองเลยเรื่องนี้แปล
ฮะ ฮีตสิบสองจารีตสิบสองปีฮะ
อธิบายฟังหน่อยสิ เออยังไงฮะ
ฮีตก็คือฮีตสิบสองก็คือจารีตสิบสองปี
ครับ
คลองสิบสี่คลองสิบสี่ก็คือในเรื่องของเอ่อวัฒนธรรม
อืม
นะวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีนิยมที่จะทำกัน
อืม
เพราะฉะนั้นงานการก็มีอย่างที่ลุงธงว่ามีมากมายหลายอย่าง มีทุกอย่างฝรั่งเดินทางมาที่นี่นะฮะ
ครับ อ่า
ก่อนที่จะมีฮาโลวีนนี่ บรรพบุรุษฝรั่งเดินทางมาแล้วก็มาเห็น
อ๋
ผีตะโขน
อปีตาโขน
แล้วก็กลับไป กลับไปทำฮาโลวีนนี่เขาสันนิษฐานกันว่าอย่างนั้น นะฮะแต่ของฝรั่งสู้ไทยไม่ได้ไทยเหนือชั้นกว่า
เออ เออ ไทย
ของฝรั่งนี่ขอ trick or treat trick or treat ขอแค่ขนมหวาน
เออ
ทอฟฟี่ลูกกวาดของไทยไม่ได้ขอเหล้าแน่
เออ
อ่า
แล้วก็เต้นทั้งวัน
เต้นทั้งวัน
เออไม่มีเหนื่อย
ผีฝรั่งกินแค่ลูกกวาดขนมแต่ผีไทยนี่ต้องเหล้าอย่างเดียวเลย
เออยิ่งยิ่งกินยิ่งเต้นหนักเลยนะไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นคือผีตาโขนนะฮะ
อืมครับ ผีตะโขน
ครับพูดพูดถึงพระธาตุศรีสองรักนี่ก็เลยเอ่ออยากจะนำเรียนท่านผู้ชมว่าใครที่จะไปกราบไปไหว้ยังไงเดินทางสะดวกไหมลุงอิท
โอ้สะดวกมากนะครับท่านที่ไปกราบไหว้พระธาตุศรีสองรักพระธาตุแห่งสัจจะและไมตรีที่อำเภอด่านซ้ายเอาง่ายๆเริ่มต้นถ้ากรณีท่านไปถึงเมืองเลยละเอาง่ายๆนะฮะถ้าไปลงที่เมืองเลย
ฮะ จังหวัดตัวจังหวัด
ตัวจังหวัดเนี่ยห่างจากตัวจังหวัดแค่แปดสิบกิโลเมตร
ครับ
นะครับวิ่งไปตรงนั้นก็ได้หรือกรณีที่ท่านอยู่กทมถ้ากทมนี่ก็ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเริ่มต้นนะครับจากกทมก็มาสระบุรีเข้าไปลมสักมาลมเก่าแล้วก็ทะลุด่านซ้ายเลย
ถึงเลย
ง่าย
ทางดี
ดีแต่ถ้ากรณีท่านมาบังเอิญมาไหว้หลวงพ่อชินราชหรือมาเที่ยวที่พิษณุโลกท่านจะไปจากพิษณุโลกนี่ก็ยิ่งง่ายไปอำเภอนครไทยครับจากนครไทยไปด่านซ้ายระหว่างทางจากนครไทยไปด่านซ้ายก็สี่สิบสี่กิโลเมตรเอง
ใกล้หน่อยเดียวสี่สิบสี่กิโล
แค่นั้นอะไรไม่ว่าทิวทัศน์สองข้างทางพี่น้องเอ้ยอยากให้ไปกันจังเลยเพราะว่าสวยงามมากทิวทัศน์ฝรั่งเห็นโอ้ my god มาแล้ว
ครับ
โอ้ my god โอ้ my god โดยเฉพาะหักศอกสองหักศอกระหว่างนครไทยไปด่านซ้ายนี่โอ้โหฝรั่งเห็นนี่งงภาษาอีสานบอกงึด
มาก
งึดมากหักศอกคือหักจริงๆนะฮะแต่ที่แน่นอนสุดครับ วิวทิวทัศน์ฝรั่งนี่ชื่นชมมากสวยงามมากทีเดียวแล้วก็ เรื่องที่จะจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไม่เสียเที่ยวก็คือการแต่งกายครับสีแดงนะฮะ โดยเฉพาะสีแดง ดอกไม้สีแดงเสื้อผ้าชุดเสื้อผ้าสีแดงนี้ไม่ควรที่จะนำไปในบริเวณนั้นไม่งั้นห้ามเลย
ห้ามเลยห้ามห้ามเลย
ไม่งั้นจะถูกมีการฮะ
อืมเบรกไว้ก่อน
บรรดาแสนท่านก็จะมาบอกว่าอย่าเข้านะเข้าไม่ได้นะ
ต้องให้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าซะก่อน
เปลี่ยนซ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
ครับ ทีนี้เมื่อเดินทางไปถึงเมืองด่านซ้ายแล้วเนี่ย บรรยากาศของเมืองเนี่ยก็สงบเงียบร่มเย็นตามที่ว่านี้แล้วก็ไปที่พระธาตุศรีสองรักพระธาตุศรีสองรักนี่หลายคนมันลักษณะคล้ายๆว่ามันจะอยู่คล้ายๆบนเนินเขาดังรีดนะ
ครับเนินฮะ
ต้องต้องขึ้นบันไดขึ้นไป
ครับ
ลักษณะอย่างนี้บางคนไปยืนมองพระธาตุศรีสองรักมองแล้ว ดูดูยอดเอียงๆคล้ายๆหอเอ็นปีซ่าเออแล้วไม่ทราบเอียงตั้งสมัยไหนนะ
<laughs> ครับ
เท่าที่จำความได้ไปกราบไปสักการะพระธาตุศรีสองรักตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เอียงอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
เออเป็นเลยร้อยปีแล้วนะก็ไม่แน่ใจเป็นทรงของท่านหรือว่าจะมาเอียงตอนหลังก็ไม่แน่ใจได้เหมือนกัน แต่เอาเถอะวันนี้ก็นำเสนอเรื่องของพระธาตุศรีสองรัก พระธาตุแห่งสัจจะและไมตรีของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ทั้งราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรลาวนะครับคือกรุงศรีอยุธยากับกรุงศรีสัตนาคณหุต ระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของไทยกับพระเจ้าชัยเชษฐาของลาวกรุงศรีสัตนาคหุตหรือว่า กรุงเวียงจันทร์ในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นสัจจะและไมตรีก็เป็นดินแดนแห่งสัจจะและไมตรีเพราะฉะนั้นคนด่านซ้ายเนี่ยเขาจะภูมิใจ
ครับ
ในแผ่นดินเกิดของเขามากนะฮะเขาบอกด่านซ้ายเมืองสัจจะและไมตรีเพราะฉะนั้นใครก็ไปที่อยู่ที่เมืองด่านซ้ายนี่จะไปเที่ยว ไปทำไม่ดีมีร้ายไปโกหกพูดจาอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ได้เรื่องได้ความเป็นเรื่องโกหกเรื่องไม่ได้
ไม่นะ
ต้องสัจจะคำพูดคำไหนคำนั้นอะไรประมาณนี้นะ
พูดตรงไปตรงมากรณีสามีภรรยาจะหนีไปเที่ยวต้องพูดตรงๆ
ต้องไป เอ๊ะใช่หรือเปล่า
<laughs> ต้องต้องพูดตรงๆ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปกราบไปไหว้พระธาตุศรีสองรักตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยการเดินทางสะดวกอย่างที่ลุงอิทเล่าให้ฟังแล้ว
ครับ
นะครับ ก็หมดเวลาครับในทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องวันนี้นะฮะเอาพบกันใหม่ในคราวต่อไปขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ